สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์คนไทยแท้ Facebook นะครับ ก็ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาคำว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ ก็เจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม อยู่ด้านบนนะครับ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มคนดูไลฟ์สดก็ได้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากด้านล่างนี้นะครับ พอสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ที่หน้าสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วเป็นการยอมรับเงื่อนไขของทางเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาที่หน้าเข้าสู่ระบบ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ อ่า ก็จะมีบริการมากมายอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับที่ผมจะมาอธิบายฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ด้าน อ่า ด้านบนนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกถึง ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ให้เราไปที่หมวดหมู่นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นถูกใจโพสต์ Facebook รูปคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ จากนั้นก็บริการนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น อ่า ไลค์โพสต์รูปโปรไฟล์นะครับ หรือจะเลือกอีโมจิก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ จากนั้นก็อ่านคำอธิบายครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่เราต้องการนะครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเราเปิดสาธารณะไว้หรือยังนะครับ หากเปิดแล้วนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วก็นำมาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ สี่พัน นะครับ ก็อย่า สั่งซื้อกันอย่าให้มีเศษนะครับ เช่น ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ เป็น ห้าสิบ หรือ หกสิบ ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ สั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความยืนยันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ โดยรหัสนี้นะครับ หากเพื่อนๆเกิดปัญหาก็นำไปแจ้งแอดมินได้เลยครับ แอดมินก็จะรู้นะครับ ว่าเป็น อ่า รหัส อ่า เป็นออเดอร์ของเรานะครับ ก็จะตรวจสอบแล้วช่วยแก้ไขให้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นบริการลิงก์ปริมาณราคานะครับ ก็หากเพื่อนๆต้องการย้อนดูนะครับ ก็สามารถดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อของเราที่เพิ่งสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นะครับ วันที่ลิงก์นะครับ ค่าบริการนะครับ ปริมาณ แล้วก็บริการที่เราได้เลือกนะครับ แล้วก็สถาสถานะนะครับ ตอนนี้สถานะของเราก็รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายบริการอื่นของทางเว็บไซต์นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นเติมเงินนะครับ ผ่าน ยู เอส ดี นะครับ อ่าสะดวกทางไหนก็เติมช่องทางนั้นนะครับ บริการนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถค้นหา keyword ได้จากข้างบนนะครับ ถ้าต้องการปั๊มไลค์นะครับ ก็พิมพ์คำว่าปั๊มไลค์นะครับ หรือว่าไลค์เฉยๆก็ได้นะครับ ติดตามก็สามารถพิมพ์ว่าติดตามนะครับ ก็จะมีบริการขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนะครับ โดยคลิกเข้าไปแล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครต้องการรายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อคนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าบริการแนะนำนะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าใช้จ่ายที่คนที่เราแนะนำได้ใช้จ่ายไปนะครับ เราก็จะมีค่าบริการนะครับ แสดงให้เราดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ยอดนี้ก็สามารถเราเบิกได้นะครับ ก็สามารถกดกดเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ก็จะเป็นติดต่อแอดมินผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็น แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ ไลน์ ให้เรานะครับ แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ก็สามารถคลิกได้จากทางด้านล่างขวานะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ เติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าทำไม่เป็นก็สามารถติดต่อแอดมินห้าแอดมินก็จะให้คำปรึกษานะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่มาดูวิธีการติดต่อผ่านตัวช่วยเหลือบ้างนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง เว็บไซต์นะครับ หากใครไม่สะดวกติดต่อทางไลน์นะครับ ก็สามารถพิมพ์หัวข้อเรื่องแล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ ก็สามารถฝากรูปฝากไฟล์ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็กดส่งตัวนะครับ แล้วก็เราก็สามารถดูรอคำตอบจากแอดมินได้จากด้านล่างนะครับ ทีนี้มาดูบริการนะครับ ว่าเราขึ้นหรือนี้เราก็มาลองดูกันบ้างนะครับ ว่ายอดไลค์เราขึ้นยังนะครับ ให้เรากด refresh นะครับ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ มีแถมมาโอ้เยอะมากๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับ ยอดไลค์คนไทยแท้นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ